สวัสดีค่ะ ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วค่ะ เนื่องจาก ในเมื่อมามีพอมีเวลาที่จะทำวิดีโอนะคะ ก็ทำไปเลยรวดเดียวแล้วกันนะคะ ก็เป็นอีกวิดีโอหนึ่งค่ะ ที่อยากทำก็คือเนื่องจากเบลเดินทางก็ค่อนข้างบ่อยพอสมควรนะคะ ก็ เออเลยมาแชร์ค่ะว่าในแต่ละทริปที่เบลไปเนี่ย เบลพกเครื่องสำอางอะไรบ้างนะคะ ในการเดินทางนะคะ ทริปนี้นะคะมาใน เวียดนามค่ะประมาณ สี่ห้า วันนะคะ ก็อากาศเวียดนาม ไม่ได้แตกต่างจากเมืองไทยมากนักนะคะ ของก็จะก็จะเป็นของที่ เอ่อ ไม่ ใช้ได้ในอากาศบ้านเรานะคะ อันดับแรกก่อนก็เป็นเอา ของทั่วไปก่อนสกินแคร์อะไรก่อนนะคะ ก็ล้างหน้านะคะใช้ ซี เอ ไม่พูดมากใช้ประจำอยู่แล้วนะคะ เอ่อ น้ำแร่ค่ะ น้ำหอม Estee Lauder ค่ะ ขวดมันเล็กกระทัดรัดแล้วก็ หอมดีค่ะ เอ่อ กระเป๋าสกินแคร์นะคะ ก็จะเป็น Longchamp ปลอมๆ สำลีกับ cotton bud ค่ะ เอ่อ อันนี้เป็น เห็นไหมเป็นเม็ดเม็ด โปรสกินค่ะ เป็นวิตามิน อี บริสุทธิ์ ซึ่งดีมากใช้แล้วแบบติดมาก คือแบบรู้สึกเลยว่าหน้ามันใสขึ้นแล้วรอยแผลเป็นมันจางลงดีมาก เดี๋ยวเบลมาแนะนำให้ ให้ได้ฟังกันเต็มๆ เอ่อ Clinique เอ่อ Moisture Surge Intense ค่ะ ขนาด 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 สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ เอ่อ Lancôme ค่ะ Genifique ตัวนี้เป็นแบบ อาย ดีมากแบบเวลาละลาเวลาเบลแบบ เห็นไหม เวลาแบบละลาค่ะ เพราะว่า applicator มันเป็นอย่างนี้ ตุ่มนี้ มันลาแบบ แปะไปที่ใต้ตาแล้วมันเย็นๆแล้วมันแบบ เออรู้สึกดีผ่อนคลาย ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า เอ่อ baking powder ค่ะ โฟมล้าง เอ่อ ผงล้างหน้า ก็ติดไว้เผื่อแบบอยากใช้ นะคะ เอ่อ ครีม หากเวลาเจลแล้วมัน มันรู้สึกว่าแบบชุ่มชื้นไม่พอนะคะ ก็เป็น Estee Lauder ค่ะ Lissing Listen Lift ก็คือของแลกของแถมของ อะไรมาเช่นเดิม เอ่อ อันนี้ Shiseido ค่ะ ก็ น้ำออก essence ใสๆตบตบหน้าค่ะ อันนี้เป็น Laneige Sleeping Pack ใส่กระปุกมา อันนี้เป็น Bioderma ค่ะ เทใส่ขวดมา ก็อันนี้เป็นชื่ออะไร Holy Holy อืม เป็น body cream ค่ะ กลิ่นมันแบบ มันเป็นกลิ่น กลิ่นแนวอโรมา แนวสปาค่ะ ใช้แล้วแบบชอบอะรู้สึกมันผ่อนคลายดี แต่ไม่ค่อยเจอนะ คือได้มาจากของขวัญสวัสดีปีใหม่ค่ะ ใช้แล้วก็ชอบ นี่คือสกินแคร์นะคะ มาดู makeup ค่ะ makeup ก็คือเอ่อเบลจะพก palette หลัก palette หนึ่งนะคะ ซึ่งในทริปนี้นี่จะใช้เป็นช็อกโกแลต semi sweet chocolate bar รุ่นใหม่ เดี๋ยวค่อยมารีวิวให้ชมกัน แล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นทริปแรกนะคะ ที่ได้ลองใช้กระเป๋าใบนี้นะคะ ต้องขอบขอบคุณพี่ ที เค ค่ะ แล้วก็คุณมี่นะคะ ที่นำเข้ามาให้เราสามารถจ่ายตังค์และได้เป็นเจ้าของครอบครองได้อย่างง่ายนะคะ มันคล้ายของพี่โมเอ่อของพี่โมเมพาเพลินนะคะ เอ่อ แต่ว่าอันนี้เบลไม่แน่ใจนะว่ามันอาจจะด้วยคุณภาพด้วยอะไรเงี้ย รู้สึกแบบหรือมันตั้งใจมันจะแบบตัดเย็บไม่ค่อยดีอะเห็นปะ มันจะมีอันเนี้ยตัดเกินเกินมา ไม่รู้สิยังไงไม่รู้อธิบายไม่ถูก แต่ก็โดยรวมดีค่ะ ชอบเลย มัน มันขนาดกำลังดี มาดูด้านในกัน เอาตรงนี้ก่อน อันนี้ซิปด้านหน้านะคะ เหมือนเขาไว้ใส่แปรง เบลก็ไม่ได้เป็นคนใช้แปรงเยอะขนาดนั้นนะคะ โอ้โห ก็เลยมาใส่อย่างนี้ พัฟ แป้งฝุ่น <laughs> นะคะ เอ่อ แปรงปัดแก้มนะคะ แล้วช่องๆอ่ะ เบลก็มาใส่แบบ ดูกันเบลก็มาใส่แบบอะไรที่มันเป็นแท่งๆอะค่ะ อันช่องแรกเนาะ primer ของ เอ่อ Hourglass ค่ะ อันนี้ก็ บี บี Eye Roller On ของ Garnier ค่ะ แปรงปัด bronzer ยังไม่หมด พู่กันเขียนปาก อันนี้ก็แปรง เอ่อ อายไลเนอร์ของ Revlon Color Stay สีน้ำตาลเข้ม น้ำตาลเข้มมันน้ำตาลเกือบดำนะ แต่ว่าเบลชอบว่ามันดู soft กว่าดำนิด เอ่อ Intuit ค่ะ สีน้ำตาล อายไลเนอร์เหมือนกัน มาสคาร่าของ Heavy Rotation นะคะ เป็นรุ่นรอง Volume Dynamic แปรงตา ที่เขียนคิ้ว Etude แปรงตาเหมือนกันของ Sivanna Concealer ของ Revlon Color Stay แล้วก็ที่เขียนหัวตาสีดินสอขาว ฝั่งนี้ โอเค มันเป็นซิปแบบนี้นะคะ ก็จะเก็บอะไรที่มันเล็กๆหล่นๆง่ายนะคะ ก็จะมี เห็นไหม Eye Primer ของ Lorac นะคะ Blush On ของ Tarte แล้วก็ Bronzer ของ Too Faced นะคะ Cream Blush ของ Stila อันนี้ไปเปิดให้ดู ลิป เอานี้ก่อน นี่เคยเห็นแล้วล่ะ เอ่อ Wet n Wild ค่ะ เป็นลิปเหมือนคล้ายลิปมันแต่ให้สีที่แบบชัดเจนมาก แม็ก อันนี้สี ฟันแฟร์ค่ะ ชมพูแบบกันตาย เอ่อ อันนี้มีสีชมพูแล้วก็เลยมีสีส้มของ Gold Berry สีสิบสี่ เป็นสีส้ม มีส้มมีชมพู พอแล้ว ไม่อยากพกอะไรมากมันเยอะ ด้านนี้จบไปนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว มันโอเคเลยนะ กระเป๋ามันดูเป็นสัดเป็นส่วน แล้วก็แบบเหมาะกับการพกพาใช้งานได้จริงอะค่ะ กระเป๋าซิปที่สองนะคะ มันเปิดไม่สุดเนาะ จะเป็นอย่างนี้ ด้านในจะมีซิปด้านในอีกอันนึง แต่ว่าเบลไม่ได้ใส่อะไร เพราะว่าใส่ตรงนี้ก็ตรงแล้วนะคะ รองพื้น เอ่อ Revlon Color Stay เหมือนเดิมนะคะ แป้งฝุ่นดีมาก เดี๋ยวมารีวิว เดี๋ยวมาพูดกัน แป้งฝุ่นอะไรอะ ไบโอ ใช่ไหม ไบโอ เอ่อ ฟองน้ำชูค่ะ กันแดด Laneige เป็น White Plus Renew ของ tester ที่แบบได้จากพวกกล่อง Beauty Box ค่ะ เอ่อ L'Oreal Color เอ่อ ที่มันเป็นเนื้อครีมแบบ pigment แน่นๆนะคะ อันนี้เบล สี Flashback Silver ค่ะ Eye Base เอ่อ Maybelline Color Tattoo สี Ink in Pink ค่ะ แป้งผสมรองพื้นค่ะ ดีแนะนำสุดๆ ชอบใช้เท่าไหร่ก็ ยัง ยังแบบต้องมาซื้อเนี่ยตลอดเลยใช้แบบไม่รู้จะนับตลับแล้ว Superfly เซเว่นทีน นะคะก็ Laura Mercier อันนี้เขาปัดเป็นแบบ bronzer ได้ สี Golden เอ่อ Mosaic แต่ว่าเบลมาทำเป็นอายแชโดว์ก็ได้ค่ะ มันเล็กแล้วก็ เล็กแล้วก็พกพาได้ สีน้ำตาล สุดท้าย Tom Ford ค่ะ Tom Ford Eyeshadow ค่ะ สี Connect Sable ค่ะ ก็ มีแปรงที่ดีอยู่ในนี้แล้ว glitter ที่อยู่ใน palette นี้ก็ จริงๆพก palette นี้ก็อยู่แล้วนะ <laughs> แต่ว่ารู้สึกว่า กลัวไม่พอไง ก็เลยพกช็อกโกแลตเซเลย เอ้ยช็อกเอ่อ chocolate bar มาด้วยก็ เนี่ยครบ มีทั้ง glitter smoky สีอ่อน กระจก แปรง แต่กลัวอยู่หลายวันแล้วเดี๋ยว ถ้าแบบเราใช้ของเรารู้สึกว่าแบบ <gasps> อยากมีอันนู้นอยากมีอันนี้แล้วมันจะแบบไม่สบายใจก็เออพกมาพกมาก่อน แล้วกัน โอเค ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นของที่เบลพกมาในระยะ สาม สี่ ห้า วันนะคะ ในอากาศแบบ บ้านเรานะ ก็ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่เราเหล่านี้ที่เรามาเนี่ยคือแบบ มันอยู่มันเอาอยู่ มันรอด มัน ก็ ไม่ต้องคิดอะไรก็แต่งหน้าให้มันออกมาดูเป็นผู้เป็นคนได้ ในวันขี้เกียจขี้เกียจนี้อ๋ออ๋ออ๋ออีกอย่างนึงค่ะ ลืมไม่ได้เลย เอ่อ ในการเดินทางที่แบบเหนื่อยบางทีอย่างเงี้ยวันนี้ค่ะเบลเช็คอิน เอ่อห้าทุ่ม ห้าทุ่มได้สี่ทุ่มห้าทุ่มได้ทำนู่นทำนี่เที่ยงคืนตอนนี้อัดก็น่าจะสักตีหนึ่งได้แล้วล่ะ เลยต้องพกมาสก์เพราะเราต้องแบบดู fresh อยู่ตลอดเวลาทุกวันนะคะพกมาสก์ มาหน่อยเพื่อติดตู้เย็นแล้วก็เหนื่อยๆก็แปะ อันนี้ก็ Beauty Diary อันนี้คาเวียร์ อันนี้ก็ซื้อจากอะไร Eve and Boy ที่มันอยู่ตรงเคาน์เตอร์คิดเงินน่ะมันก็เล็กๆพกพามาเต้าหู้ยังไม่เคยลองเหมือนกัน อันนี้ชอบมาก เดี๋ยวจะ รีวิวมาสก์ด้วยเดี๋ยวเพราะเบลก็เป็นพวกมนุษย์บ้ามาสก์เหมือนกันนะ เป็น Fruit Vita Jelly กลิ่น mango ค่ะ ของ Too Cool for School แบบเบลซื้อตุนแบบเยอะมากเลยนะ เพราะกลิ่นมันดีมาก เบลชอบมาก มันแบบทาแบบ ผ่อนคลาย รู้สึกดี เออ item ต่างๆที่เพื่อนๆได้ลองนะคะ ก็ลองสอบถามมาได้นะคะ ว่าอันนี้เป็นยังไงไง วันนี้เบลก็มาแชร์ข้อมูลเท่านี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีพกอะไรไป ต่างจังหวัดต่างประเทศบ้างนะคะ เวลาเดินทางมีอะไรก็มาแชร์กันได้ค่ะ วันนี้เบลไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย Good night นะคะ